สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องของเราค่ะพระบ้านเหมามาราคาถูกๆนะคะวันนี้เราเจอกันใน EP ที่ 94 แล้วนะคะวันนี้แม่ค้าก็มาช้านิดนึงนะคะไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะแล้วก็ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของช่องของแม่ค้าด้วยนะคะแล้วก็มาช่วยอุดหนุนพระปิดพระของช่องแม่ค้านะคะ ช่องเรานะคะก็ยังมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะคะบวกเพิ่ม50 บาทค่ะรวมถึงพื้นที่ห่างไกลด้วยนะคะส่วนท่านใดที่สะดวกในการโอนนะคะเราก็ยังมีส่วนลดให้เช่นเคยค่ะ ID Line ของช่องเรานะคะพระฟ้า123ค่ะ PRAFA 123นะคะและหมายเลขโทรศัพท์นะคะ0843622490นะคะท่านใดที่ ฟังไหมคะพูดไม่ทันนะคะก็แคปภาพหน้าจอไว้ก็ได้นะคะเผื่อที่ว่า เอาไว้ดู ID Line นะคะเพราะว่าหลายคนก็หา ID Line ช่องของแม่ค้าไม่เจอนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีพระมาค่ะ30 องค์เช่นเคยนะคะเดี๋ยววันนี้เราดูพระกันเลยดีกว่านะคะสมเด็จของเราวันนี้นะคะหมายเลข1ถึงหมายเลข8นะคะเปิดในราคาเดียวเลยค่ะ250 บาทนะคะท่านใดที่อยากจะขอภาพเพิ่มเติมนะคะก็ แอดไลน์มาได้เลยค่ะตาม ID Line ที่แม่ค้าแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ หมายเลข1นะคะสมเด็จหมายเลข1นะคะเปิดในราคา250 บาทนะคะ สมเด็จหมายเลข1ค่ะ องค์ต่อไปนะคะหมายเลข2ค่ะ สมเด็จหมายเลข2นะคะ สมเด็จหมายเลข2นะคะ องค์ต่อไปค่ะหมายเลข3ค่ะ หมายเลข3นะคะ องค์ต่อไปค่ะหมายเลข4ค่ะ หมายเลข4นะคะ องค์ต่อไปค่ะหมายเลข5ค่ะ สมเด็จหมายเลข5ค่ะ สมเด็จหมายเลข5นะคะ เปิดในราคา250นะคะวันนี้พระสมเด็จของเรานะคะราคาเดียวนะคะ250 บาทค่ะหมายเลข1ถึงหมายเลข8นะคะ หมายเลข6ค่ะ สมเด็จหมายเลข7ค่ะ หมายเลข7นะคะ องค์ต่อไปค่ะสมเด็จหมายเลข8ค่ะ หมายเลข8นะคะองค์นี้หมายเลข8ค่ะสมเด็จหมายเลข8นะคะ250 บาทนะคะ1ถึง8นะคะ250 บาทค่ะสมเด็จวันนี้นะคะเปิดในราคาเดียวค่ะองค์ต่อไปนะคะหมายเลข9ค่ะ หมายเลข9นะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะ ด้านหลังค่ะ เหรียญหล่อหมายเลข9ค่ะ เปิดในราคา 350 บาทนะคะ เหรียญหล่อไม่ทราบที่หมายเลข9ค่ะ 350 บาทค่ะ องค์ต่อไปนะคะ องค์ต่อไปหมายเลข10ค่ะ หมายเลข10นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เหรียญไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ หมายเลข10ค่ะ เปิดในราคา 450 บาทนะคะ หมายเลข10ค่ะ องค์ต่อไปค่ะ หมายเลข11นะคะ เลี่ยมเงินแบบนี้นะคะ ใส่กรอบนะคะ ไม่ได้เลี่ยมค่ะ ใส่กรอบเงินแบบนี้นะคะ หมายเลข11นะคะ ตารางพิมพ์หลวงพ่อเอียนะคะ หลวงพ่อเอียนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข11นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะ วัดบ้านด่านนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ไม่ทราบปีนะคะ องค์นี้เปิดในราคา 1,550 บาทนะคะ หมายเลข11ค่ะ องค์ต่อไปหมายเลข12นะคะ องค์นี้ก็เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะด้านล่างนะคะ พิมพ์พระอินทโชตินะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข 12 นะคะ เป็นเหรียญพระอินทโชติไม่ทราบปีนะคะ เปิดในราคา 650 บาทค่ะ องค์ต่อไปค่ะ หมายเลข 13 นะคะ หมายเลข 13 ค่ะ ด้านข้างนะคะ พิมพ์หลวงพ่อแช่มค่ะ วัดตากล้องนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะสึกนิดนึงนะคะ สึกตามการใช้งานนะคะ สำหรับหมายเลข 13 นะคะ หมายเลข 13 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มค่ะ วัดตากล้องไม่ทราบปีนะคะ เปิดในราคา 650 บาทนะคะ 650 บาทค่ะ องค์ต่อไปนะคะ หมายเลข 14 ค่ะ หมายเลข 14 ก็เป็นเหรียญเหมือนกันนะคะ ด้านล่างนะคะ เขียนพระอาจารย์ฟั่นค่ะ อาจารโรนะคะ ให้ดูขอบขอบเหรียญด้วยนะคะ ด้านหลังค่ะ 2507นะคะ พิมพ์ด้านหลังนะคะ หมายเลข14นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะ ปี 2507 ค่ะ เปิดในราคา 650 บาทนะคะ หมายเลข14ค่ะ องค์ต่อไปค่ะ เลี่ยมมาแล้วนะคะ องค์ต่อไปหมายเลข15นะคะ ด้านหลังค่ะ 2513นะคะ พิมพ์ 2513นะคะ ด้านล่างของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะคะ หมายเลข15นะคะ หมายเลข15องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะคะ ปี 2513 ค่ะ เปิดในราคา 350 บาทนะคะ องค์ต่อไปค่ะ เป็นเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวหมายเลข16ค่ะ ด้านหลังนะคะ มีรอยจานนิดนึงนะคะ มีรอยจานอยู่นะคะ หมายเลข16ค่ะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ 450 บาทค่ะ เปิดในราคา 450 บาทนะคะ หมายเลข16ค่ะ ท่านใดอยากจะขอภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดไลน์มาได้ตาม ID Line ที่ แม่ค้าเสนอไปเมื่อต้นคลิปนะคะ หมายเลข17นะคะ ก็เป็นเหรียญนะคะ นี้มี2ด้านนะคะ ด้านหน้านะคะ เขียนพระครูนิกรนะคะ ปทุมรักนะคะ หลวงพ่ออ๋อยค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังด้านบนนะคะ พิมพ์ 2517 นะคะ ด้านล่างเหรียญเขียนว่าหลวงพ่อเดิมค่ะ นี่นะคะ ด้านหน้านะคะเป็นหลวงพ่ออ๋อยนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะ ปี 2517 นะคะ เปิดในราคา 350 บาทค่ะ หมายเลข 17 ค่ะ องค์ต่อไปหมายเลข 18 นะคะ หมายเลข 18 องค์นี้เป็นพระเนื้อผงนะคะ พระเนื้อผงหมายเลข 18 นะคะ เปิดในราคา 350 บาทค่ะ หมายเลข 18 ค่ะ เนื้อผงไม่ทราบที่นะคะ เปิดที่ 350 บาทค่ะ องค์ต่อไปนะคะ หมายเลข 19 นะคะ องค์นี้หมายเลข 19 ค่ะ เหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ เปิดที่ 350 บาทค่ะ หมายเลข 19 ค่ะ องค์ต่อไปหมายเลข 20 นะคะ เป็นเหรียญเม็ดแตงนะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ วัดช้างให้นะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข 20 นะคะ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวด ไม่ทราบปีนะคะ 450 บาทนะคะ หมายเลข 20 ค่ะ องค์ต่อไปค่ะ หมายเลข 21 นะคะ หมายเลข 21 เป็นพระปิดตานะคะ ท่านใดอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากขอภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ ก็แอดไลน์มาได้ค่ะ ตาม ID ไลน์ที่แม่ค้าบอกไว้ต้นคลิปนะคะ ด้านหลังของพระปิดตานะคะ ปิดตาเนื้อดำนะคะ ด้านล่างพิมพ์หลวงพ่อแพรค่ะ หมายเลข 21 นะคะ ปิดตาเนื้อดำหลวงพ่อแพรค่ะ เปิดในราคา 350 บาทนะคะ องค์ต่อไปหมายเลข 22 ก็เป็นพระปิดตาเหมือนกันนะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข 23 นะคะ เป็นปิดตาเนื้อผงนะคะ ไม่ทราบที่ค่ะ เปิดที่ 350 บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะ ก็เป็นพระปิดตาเหมือนกันนะคะ หมายเลข 23 ค่ะ เนื้อผงสีดำนะคะ องค์นี้ เนื้อผงสีดำนะคะ ปิดตาเนื้อผงสีดำหมายเลข 23 ค่ะ 350 บาทนะคะ เปิดในราคา 350 บาทค่ะ องค์ต่อไปค่ะ หมายเลข 24 ค่ะ หมายเลข 24 นะคะ เป็นพระสังกัจจายนะคะ องค์นี้ เป็นเนื้อว่านนะคะ หมายเลข 24 ค่ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข 24 นะคะ พระสังกัจจายเนื้อว่านค่ะ ไม่ทราบที่นะคะ เปิดที่ 350 บาทค่ะ 350 บาทนะคะ ท่านใดอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็ไม่สะดวกในการแอดไลน์ก็โทรมาหมายเลขโทรศัพท์ของแม่ค้าได้เลยนะคะ หมายเลข 25 นะคะ เป็นรูปหล่อค่ะ หมายเลข 25 นะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ หมายเลข 25 ค่ะ ไม่ทราบปีนะคะ เปิดที่ 350 บาทค่ะ องค์ต่อไปค่ะ หมายเลข 26 ค่ะ ก็เป็นพระรูปหล่อเหมือนกันนะคะ องค์นี้ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะคะ ไม่ทราบปีนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อออกสีทองนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เป็นสีเงิน ค่ะหมายเลข26นะคะ350 บาทค่ะเปิดในราคา350 บาทนะคะ องค์ต่อไปค่ะหมายเลข27ค่ะหมายเลข27เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะคะหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดหมายเลข27ค่ะ หมายเลข27นะคะหลวงปู่ทวดนะคะเปิดในราคา350 บาทนะคะหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดไม่ทราบที่ค่ะ350 บาทค่ะ องค์ต่อไปค่ะหมายเลข28จ้า28เป็นพระปางลีลานะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ หมายเลข28นะคะพระปางลีลาเนื้อผงนะคะไม่ทราบที่ค่ะเปิดที่350 บาทนะคะ หมายเลข29ค่ะอันนี้ แม่ค้าไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ เป็นเขี้ยวนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเขี้ยวอะไรไหมคะก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่เขาบอกเป็นเขี้ยวเก่าๆนะคะ เลี่ยมแบบโบราณแบบนี้ด้วยนะคะ จ้า หมายเลข29นะคะ350 บาทค่ะเขี้ยวหมายเลข29นะคะเปิดที่350 บาทนะคะ ชิ้นสุดท้ายของเราวันนี้ค่ะเป็นปลัดขิกนะคะอันใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะท่านใดที่สนใจนะคะอันนี้นะคะเป็นไม้แท้ๆเลยนะคะเป็นไม้นะคะ450 บาทนะคะ เป็นไม้แกะนะคะ450 บาทค่ะหมายเลข30นะคะท่านใดที่อยากจะขอภาพเพิ่มเติมนะคะก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะตาม ID ไลน์ที่แม่ค้าให้ไว้ ด้านล่างของคลิปนะคะ หรือว่าที่แม่ค้าแจ้งไว้ในต้นคลิปด้วยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะลากันไปเราก็ต้องขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องของแม่ค้านะคะ วันนี้แม่ค้ามาช้านิดนึงก็เลยต้องไปไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลายๆท่านจะรอนะคะ ค่ะเดี๋ยว EP หน้านะคะ เราก็จะมีพระสวยๆแบบนี้อีกแน่นอนนะคะ ท่านใดที่ปิดไม่ทันก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมี EP ต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจะลากันก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ